หนูดีมันด้วยจ้า
จ๊ะเอ๋
ตกใจหมดเลยค่ะคุณครู
ครูล้อเล่น ทำเป็นตกใจไปได้ อ้าวเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมจะเรียนหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับ ขอยืมตัวหน่อยครับ
ก่อนอื่นนะก่อนอื่นที่จะเรียนนะครูมีคำถามจะถามพวกเธอ ถ้าพวกเธอตอบได้นะ ครูมีรางวัลให้
โหรางวัลเหรอครับคุณครู
ใช่ รางวัลนะแต่ครูบอกไว้ก่อนนะว่าคำถามครู มันยากมาก ข้อที่หนึ่งนะ ปลาอะไร ปากจู
หนูรู้หนูรู้ หนูรู้ ปลากระป๋องเสียปัง
อะไรนะ
ปลากระป๋องเสียปัง
ผิด
หนูรู้
ไม่ใช่ ผิดอะไรเอ่ย
ปลา ตู
ประจู ถูกต้องนะครับ โห รู้ได้ไงอ่ะคำถามยากมาก เอาข้อต่อไปข้อต่อไปนะปลาอะไรตัวใหญ่ที่สุด
ปลาจ๋า
ปลาฉลามผิด
ปลาท่องโก
ปลาต้องโกผิด ปลาที่ตัวใหญ่ที่สุดก็คือปลากีสถาน ปลาอะไรใหญ่กว่าปลากีสถาน
ปลาทอดกินสถาน หนูรู้ปลากินสถานถูกแป้งโจ๊ก
เฮ้ย เด็กชายยักษ์เขียวเก่งมากเลย แล้วรู้ไหมว่าอะไรใหญ่กว่าปากีสถานชุบแป้งทอด
รู้ค่ะ ปลากีสถานชุบแป้งทอด
ไม่ใช่ ก็เขาตอบไปแล้วไงเมื่อกี้ ใหญ่กว่าปากีสถานชุบแป้งทอดก็คือกระทะทอดปากีสถาน แล้วอะไรที่ใหญ่กว่ากระทะทอดปากีสถาน อ้าวงง งงไม่รู้ละสิ ครูก็ไม่รู้เหมือนกัน มาโอเค ถามคำถามไปเยอะแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลย ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคุณครูมีขนมของว่างมาให้พวกเธอกิน นี่ไง นี่เป็นของว่างที่ครูจะมาให้พวกเธอกิน ครูว่าร้านนี้นะ ขนมของว่างเขาน่ากินนะเนี่ย ครูก็เลยเอามาให้พวกเธอลองกินดู ถ้าเกิดว่ามันอร่อยนะ เดี๋ยวโรงเรียนเราอ่ะ จะสั่งเจ้านี้ประจำเลย เดี๋ยววันนี้ลองดูก่อนเนาะ
โอ้โห น่ากินจังเลยค่ะคุณครู ไม่น่ากินเลย
เป็นยังไงล่ะ ครูบอกแล้วใช่ไหมว่าน่าอร่อย นี่มันร้านที่เราซื้อขนมมาให้เด็กนี่นา เอาเด็กๆกินไปก่อนนะ เดี๋ยวครูไปคุยธุระแป๊บนึง
โอเค
สวัสดีครับ อะไรนะครับ ขนมที่ซื้อมาวันนี้ มันผิดสูตร อย่าเพิ่งให้เด็กกินใช่ไหมครับ โอเคโอเค ได้ครับ งั้นเดี๋ยวจะบอกเด็กว่าอย่าเพิ่งกิน อ้าวเด็กๆ อย่าเพิ่ง กิน เฮ้ย ไม่ทันแล้ว กินไปแล้ว เฮ้ย เด็กหญิงโกโกวา เด็กหญิงโกโกวา เขายังไม่ให้กิน กินเข้าไปแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย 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 เด็กหญิงโกโกวา เฮ้ย เฮ้ย เด็กหญิงโกโกวา เฮ้ย เธอเป็นอะไรนะเฮ้ย
เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย เด็กชายยักษ์เขียว นี่ เธอได้กินขนมที่ครูให้เมื่อกี้ เธอยังไม่ได้กินใช่ไหม
ได้
อุ้ย แสดงว่าขนมเนี้ยกินแล้วอ่ะ จะกลายเป็นปีศาจ เฮ้ย ยักษ์เขียว เรารีบหนีกันเถอะ ไป ออกไปก่อนเร็ว เฮ้ย ทำไงดีอ่ะ ยักษ์เขียว โกโกวา กับสไปเดอร์แมนก็กลายเป็นผีไปแล้ว ไม่รู้จะมาตอนไหน เฮ้ย ทำไงดีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว ผีมาแล้ว ไปไปไปวิ่งหนีเร็ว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  เด็กชายยักษ์เขียว โอ้ไม่ไหวแล้ว ถ้าเราหนีแบบนี้นะหนีไม่รอดหรอก อย่างนี้ เด็กชายยักษ์เขียว เธอต้องใช้พลังที่มีของเธอทั้งหมด จัดการกับซอมบี้เลยโอเคไหม
โอเค
โอเคงั้นไปลุยเลย
ว้าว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  โกโกวาสไปเดอร์แมนจะช่วยเองนี้สามีท่าใหม่ มาเสนอ คอยดูนะ จังหวะนี้แหละที่กำลังงง ฉันหายแล้วฉันไม่มีไฟแล้วเย้
เย้ ในที่สุดโกโกวากับสไปเดอร์แมนก็หายแล้วเนี่ยเป็นเพราะพลังของยักษ์เขียวแท้ๆเลยโอ้โห ขอบคุณมากนะยักษ์เขียว ยักษ์เขียวกลายเป็นซอมบี้แล้วหนีแล้วพวกเราโอ้ยหนีแล้ว
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย